เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ริวระรินคาเฟ่ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นคาเฟ่ท่ามกลาง ต้นไม้และน้ำตกนะครับคุณผู้ชมดูครับ เป็นน้ำตกจำลองที่ สวยสดงดงามมากๆนะครับแล้วก็ดูปลานะครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแต่อยู่ใกล้เมืองนะครับคุณผู้ชม ปลาคราฟตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศของริวระรินคาเฟ่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับสวยงามครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาสัมผัสกับ บรรยากาศของคาเฟ่ ท่ามกลางต้นไม้แล้วก็น้ำตกครับ